แล้วทำไมลายมือเธอ ในหนังสือมอบอำนาจอันนี้ ถึงได้เหมือนกับลายมือในจดหมาย ที่ส่งมาถึงฉันตลอดแปดปี ที่ฉันอยู่ออสเตรเลีย
คุณมน คือว่า
ฉันยังไม่ได้ถาม เรื่องหน้ากาก เรื่องวิกผม เรื่องผ้าผูกคออะไรนั่นน่ะ ฉันยังไม่ติดใจ เท่ากับเรื่องนี้ ทำไมจดหมายของวิ ถึงไปอยู่ที่ห้องเธอได้
เออ คือว่า คือว่า
นี่ ตอบให้ดีๆนะ ไม่อย่างนั้น ฉันจะไม่ปล่อยเธอ ออกไปจากห้องฉันง่ายๆหรอก
คือ ปีเป็นคนเอาเอาไปเก็บไว้ที่ห้องเองละค่ะ
เอาไปเก็บไว้เอง แล้วเขียนตอบเองหรือเปล่า
เออ จดหมายของคุณวิ คุณวีก็ต้องเขียนตอบเองสิคะ
งั้นเหรอ แล้วทำไมลายมือเธอ ในหนังสือมอบอำนาจอันนี้ ถึงได้เหมือนกับลายมือในจดหมาย ที่ส่งมาถึงฉันตลอดแปดปี ที่ฉันอยู่ออสเตรเลีย
เออ คือ ปี คือว่า
เธอโกหก เธอเขียนจดหมายแทนวิ เธอทำทุกอย่างแทนวิ เธอหลอกลวงฉันมาตลอด แล้วอย่างนี้เหรอ จะให้ฉันเชื่อได้ ว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำร้ายคุณแม่
คุณมนคิดว่าปีเป็นคนทำจริงๆหรอคะ คุณมนจะเอาผิดปีจริงๆหรอคะ
เอาไว้ฉันหาหลักฐานมัดตัว ได้แน่นหนากว่านี้ก่อน ฉันจัดการเธอแน่
แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนรางได้แสงสว่างจากเธอเพียงแค่รำไรเท่านี้ก็สุขใจ